ในวันนี้ได้มีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งได้มาร่วมกิจกรรมตั้งแคมป์แลกเปลี่ยน
そうね。
ホットワインになります？
สองคืนสามวันกับทางที่พักแห่งหนึ่งซึ่งในคืนนี้ได้เริ่มกิจกรรมเป็นคืนแรกนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก็ได้ทำอาหารเย็นทานกันเองและได้ปรึกษากันว่าจะแลกเปลี่ยนกับนักท่องเที่ยวกลุ่มไหนดีแต่คุย
何も言ってない。シェフはいろいろ不満があるの。
何のだよ。
กันไปได้ไม่นานก็ยังไม่ได้ข้อสรุปก็เลยตกลงกันแยกย้ายกันไป
うん、俺も最悪だよ。
お母さんと再婚しようかな。
พักผ่อนกันก่อนวันพรุ่งนี้ค่อยปรึกษากันอีกที
ちょっと俺もさ、が
เช้าถัดมานักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก็ได้ปรึกษากัน
車でにじかんもかかるんですよ。
大丈夫です。
อีกว่าจะแลกเปลี่ยนกลับกลุ่มไหนดีและวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้ว
帰ります。歩いて帰ります。
はいはい、バイバイ。じゃあね。
ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปกันสักทีสุดท้ายสาวแว่นก็ได้เสนอไอเดียจัดแคมป์แลกเปลี่ยนกันเองก็แล้วกันแล้วสุดท้ายทุกคนก็เห็นด้วยกับไอเดียของเธอแล้วก็พากันตั้งแคมป์แลกเปลี่ยนกันไป
危ない危ない。この人と一緒にテントで寝れません。君塚さんこそいいんですか？私はかない。
พอตกเย็นทั้งหมดก็มาทำอาหารเย็นกินกันเหมือนปกติแต่ก่อนจะแยกย้ายกันไปพักก็ได้มีคนในกลุ่มคนหนึ่งอยากอยู่แคมป์เดิมอีกคืนหนึ่งค่อยเปลี่ยนกันใหม่พอรุ่งเช้าแต่ดูเหมือนนะว่าเพื่อนอีกคนดูจะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่เพราะตามที่ตกลงกันไว้ต้องแลกเปลี่ยนแคมป์กันทุกวันแต่ดูเหมือนนะว่ามันจะไม่เป็นอย่าง
おー、すごい。これは誰が考えたんですか？今日はどっち聞きますよ。
分かってほしいんです。
ที่คุยกันไว้สุดท้ายแล้วคืนนี้ก็ไม่ได้แลกเปลี่ยนแคมป์กันแล้วต่างก็แยกย้ายกันไป
子供ができたら、アイナと子供でキャンピングカー旅する。
ถัดมาในตอนเช้าเพื่อนอีกคนในกลุ่มก็ได้ไปหาเพื่อนในแคมป์ตั้งแต่เช้าเพราะเขาต้องการที่จะแลกเปลี่ยนแคมป์เพราะว่าวันนี้จัดกิจกรรมเป็นวันสุดท้ายแต่สุดท้ายเขากลับถูกปฏิเสธจนทำให้เขานั้นถึงกับหัวเสียไปเลยทีเดียว